สวัสดีครับ ก็วันนี้มาตอบคำถาม มีสมาชิกถามมาว่าจะหาสมาชิกเพิ่มกับหมอเสงเนี่ยจะต้องทำยังไง แล้วก็อาจจะพูดยังไงนะครับ ให้เขาเชื่อถือพูดยังไงนะครับให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของหมอเสงวันนี้เนี่ยเราอาจจะแยกคนเป็น2กลุ่มก่อน นะครับ อันนี้ที่ตอบที่ถามมาว่าจะหาสมาชิกเพิ่มได้ยังไงเนี่ย นะครับ หมายความว่าก่อนที่เราจะหาคนเพิ่มเนี่ย นอกจากการพัฒนาตัวเรานะครับ คือตัวเรามีความรู้ความสามารถมากพอแล้วเนี่ยนะสิ่งประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าเรามองไปที่กลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มก่อน 1 ผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์เนี่ยหมายความว่าผู้กินผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็แยกเป็นกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มที่2คือเป็นกลุ่มที่จะเข้าร่วมมาเพื่อจะทำธุรกิจนะครับ ทีนี้กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเราก็คุยเฉพาะเรื่องผลิตภัณฑ์นะเรื่องสินค้าที่เขาจำเป็นจะต้องใช้เพื่อการดูแลสุขภาพ เพื่อการใช้ชีวิตในประจำวันของเขาเนี่ยนะครับ หรือเพื่อการแก้ปัญหาในชีวิตที่เป็นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือประเด็นแรกก็คือ คุยเรื่องผลิตภัณฑ์ เรื่องธุรกิจเรื่องอะไรเนี่ยเอาไว้ก่อน เอาเรื่องที่เขากำลังเขาเรียกว่ากำลังเป็นกำลังทรมานกำลังมีปัญหานะครับ ไปแก้ปัญหาชีวิตก่อนตรงนั้นนะครับ ก็เอาเรื่องโรคเรื่องอะไรต่างๆ ที่เขาเป็นก่อน เพื่อที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ อันกลุ่มที่1นะครับเน้นเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับ คุยเรื่องผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไงอะไรครับ ดูแลเรื่องไหนก็ว่ากันไปนะครับนั่นกลุ่มที่1ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ คนที่จะมาทำธุรกิจนะครับ ถ้าคนทำธุรกิจเนี่ยเราก็จำเป็นต้องอธิบายแผน แต่ผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะ ไว้เป็นประเด็นรองนะครับ อธิบายแผนเลยก็ได้นะครับ หรือจะอธิบายผลิตภัณฑ์เล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ความสนใจ ของคนที่จะมาร่วมทำธุรกิจนะครับ แต่เมื่อเขาตัดสินใจที่จะทำธุรกิจจำเป็นต้องเข้าใจผลิตภัณฑ์ไหมจำเป็นต้องเข้าใจผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็จำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยนะ ประเด็นแรกก็คือเข้าเรื่องแผนว่า ธุรกิจหมอเสงเนี่ยเป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับ เป็นธุรกิจเครือข่ายที่เราเรียกว่าธุรกิจขายตรงนี่แหละนะครับ ทีนี้แผนการตลาดของหมอเสงเนี่ยจะเป็นแผน binary แบ่งซ้ายขวาคะแนน balance นะครับไม่ต้องรักษายอดนะสะสมคะแนนไว้ได้ตลอดนะครับ จนกว่าคำนวณเป็นเงินแล้วถึงจะตัดนะครับ ในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมี 20 รอบ และอธิบายแผนการตลาดนะครับ อธิบาย 1 2 3 4 5 เป็น step นะครับ พออธิบายแผนการตลาดแล้วบอกว่าแผนหมอเสงเนี่ยจ่าย2ทางนะครับ รายได้ 3 แบบ 2 ทางก็คือรายได้จากการขายปลีกรายได้จากโบนัสโบนัสก็แบ่งเป็น 3 แบบอธิบายแผนการตลาดนะครับ แบบที่ 1 คือโบนัสสร้างทีม แบบที่ 2 โบนัสบริหารทีม แบบที่ 3 โบนัสแนะนำสมาชิก อธิบายปุ๊บนะครับ อธิบายว่าแผนที่1เนี่ยจ่ายแบบไหนนะครับ แผนที่ 2 จ่ายแบบไหน แผนที่ 3 จ่ายแบบไหน อันนี้คือ รายละเอียดเน้นอธิบายแยกกลุ่มเมื่อแยกกลุ่มเป็น2กลุ่มแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะอธิบายง่ายว่าเราจะเข้าประเด็นไหนที่จะให้เขา มาร่วมธุรกิจนะครับหรือจะให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์นะครับหนึ่งนะครับประเด็นแรกคือแยกเป็น2กลุ่ม และประเด็นต่อมานะครับอันนี้เคลียร์นะครับแยกเป็น2กลุ่มนี้พอแยกเป็น2กลุ่มแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องอะไรบ้างนะครับหนึ่งเราต้องเข้าใจเรื่องผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ถ้าคนต้องการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเข้าใจผลิตภัณฑ์หมอเสงทั้งหมดว่าผลิตภัณฑ์หมอเสงเนี่ย ใช้ดูแลเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองพอเรื่องของธุรกิจหมายความว่าเราต้องเข้าใจเรื่องแผนการตลาดหมอเสงว่าจ่ายแบบไหนยังไงนะครับอันนี้คือกลับมาที่ตัวเรานะครับทำการบ้านนะครับคือทำความเข้าใจศึกษาเรื่องให้มากพอนะครับนั่นประเด็นที่หนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะครับเมื่อแยกเป็น2คนเป็น2กลุ่มแล้วเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยคนเนี่ยเขาจะมีกลุ่มใหญ่ๆ2กลุ่มเหมือนกันนะครับ2กลุ่มใหญ่ที่ว่าเนี่ยคือหมายความว่า1กลุ่มคนที่รู้จักกับ กลุ่มคนที่ไม่รู้จัก ทีนี้ไอ้กลุ่มคนที่รู้จักเนี่ยเราจะใช้ทักษะเทคนิควิธีการหรือคำพูดแบบไหนที่จะให้เขามา เชื่อเรานะครับประเด็นแรกคือกลุ่มคนรู้จักเนี่ยจะจำกัด เห็นไหมครับกลุ่มคนไม่รู้จักจะไม่จำกัด เราวันนี้เรารู้จักคนจำกัดแต่คนไม่รู้จักเนี่ยจะไม่จำกัดประเด็นคือว่าเราเนี่ยจะแนะนำคนที่เรารู้จัก ให้เขามาเชื่อถือศรัทธาเราได้ยังไงก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยทำอาชีพพ่อค้าแม่ค้าหรือทำอาชีพอะไรมาเยอะแยะนะครับแล้วผ่านประสบการณ์มาตรงนี้เนี่ยคนรู้จักเขาจะมองเรา แบบนี้ว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ๆจะมาขายผลิตภัณฑ์ หมอเสงที่จะมาช่วยดูแลเรื่องสุขภาพความเชื่อถือเรานะครับความเชื่อถือเรา เริ่มจากเขามองอดีตหนึ่งคนรู้จักนะครับเริ่มจากมองอดีตทีนี้การมองอดีตของเราเนี่ยความเชื่อถือเนี่ยก็จะเป็นแบบไหนเราเคยทำอะไรไว้นะครับวันนี้เราจะเปลี่ยนมาขายผลิตภัณฑ์หมอเสงเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอะไรนะครับอดีตเนี่ยมันไม่สำคัญนะครับ บอกไว้เลยว่าอดีตไม่สำคัญวันนี้จะตอบโจทย์ชีวิตเรายังไงเนี่ยคือ ปัจจุบันเราต้องทำไง นะครับปัจจุบันเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเมื่อตัดสินใจที่จะทำ อาชีพนี้หรือตัดสินใจที่จะทำแบบนี้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนอะไรนะครับอันประเด็นที่หนึ่งคือเราต้องเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้นานมากพอ นะครับเปลี่ยนนะครับให้นานมากพอที่จะสร้างความศรัทธาและเชื่อถือได้เพราะความศรัทธาเชื่อถือเนี่ยมันไม่ได้ เกิดขึ้นในวันสองวันนะครับไม่ได้เกิดขึ้นแค่รู้จักปั๊บเนี่ยครับจะศรัทธาเลยนะครับแต่เขาเรียกมันศรัทธาจากสิ่งที่เขาเห็นนะครับศรัทธาจากสิ่งที่เราเป็น ให้เขาเห็นนะครับเหมือนวันนี้เราไป ไหว้พระเกจิอาจารย์ดังๆทั้งหลายเนี่ย เราศรัทธา จากที่รู้จัก ถูกไหมครับรู้จักแบบไหนอะรู้จักจากอดีตประวัติความเป็นมาเป็นแบบไหนหรือรู้จักจากคนนั้นบอกคนนี้บอกเล่าลือกันว่าคนเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับเล่าลือกันว่าพระอาจารย์องค์นี้เก่งแบบนี้แบบนี้นะครับหลวงพ่อองค์นี้เก่งแบบนี้เราก็ไปพอไปสัมผัสปั๊บสิ่งที่เขาบอกกับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยตรงกัน เมื่อตรงกันปั๊บใจเราเกิดความรู้สึกศรัทธารู้สึกรักนะครับแล้วก็รู้สึกเชื่อถือโดยไม่มีข้อแม้ใดๆเลยเราจะสร้างตัวเราอย่างไรนะครับให้เกิดขึ้นแบบนั้นเพราะฉะนั้นประสบการณ์อดีตที่ผ่านมาปล่อยทิ้งไปแต่จะเริ่มสร้างปัจจุบัน ยังไงเพราะปัจจุบันที่สร้างวันนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอดีตในวันพรุ่งนี้ทันที นะครับถ้าพรุ่งนี้มาถึงเนี่ย ปัจจุบันที่สร้างจะเป็นอดีตทันทีเพราะฉะนั้นจะเริ่มสร้างรอยอดีตใหม่เนี่ยก็ต้องเริ่มจากวันนี้นะครับอันนี้คือประเด็น นะครับที่เราจะต้องค่อยๆเริ่มเปลี่ยนนะครับทีนี้พอเราเริ่มเปลี่ยนก็มาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรนะครับนอกจากเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่างๆแล้วเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับคือใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปแนะนำใครเนี่ยให้เกิดความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันดีจริงนะครับถ้าไม่ดีจริงนะครับคุณกล้าไปแนะนำเขาไหมล่ะ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยจะไม่กล้าแนะนำแต่เรารู้ว่ามันดีราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่เรารู้ว่าดีเราเลยกล้าที่จะแนะนำและจะมีคนกล้าที่จะซื้อนะครับ ทีนี้พอคนรู้จักเนี่ยเราต้องเปลี่ยนนี่เรียกว่าคนรู้จักนะครับอาจจะเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นคนรู้จักเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมรุ่นหรือ เพื่อนที่ทำงานนะครับก็เยอะแยะนะเพราะฉะนั้นคนรู้จักวันนี้เราต้องค่อยๆเปลี่ยนแต่คนที่เขาศรัทธาเราเชื่อถือเราเนี่ยเขาก็จะเชื่อเราอยู่แล้วอันนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับอันนั้นคือประเภทกลุ่มที่1หลายคนนะครับคนรู้จักก็มากินใช้ผลิตภัณฑ์และหลายคนเนี่ยนะครับก็คนที่รู้จักเนี่ยก็นอกจากกินใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยก็กลับมาทำธุรกิจด้วยนะครับเพราะว่าคนที่จะกินใช้ผลิตภัณฑ์ได้ก็คือคนที่เข้าใจผลิตภัณฑ์แล้วก็รู้ว่าดีจริงแล้วก็รู้ความจริงของผลิตภัณฑ์ จะใช้ผลิตภัณฑ์ตลอดนะครับ แล้วก็คนที่จะมาทำธุรกิจนะครับก็คือคนที่นอกคนที่กินใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะครับโดยมากที่อยู่ในธุรกิจเนี่ยคนที่ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์หมอเสงเลยนะครับจะมาทำธุรกิจหมอเสง ยังไม่เห็นนะครับไม่เคยถึงแม้ว่าตอนแรกตัดสินใจมาทำธุรกิจเพราะว่า เห็นแผนการตลาดดีแต่อยู่ไปอยู่มาเชื่อไหมครับ มากินใช้ผลิตภัณฑ์นะจะเกิดความประทับใจเมื่อเกิดความประทับใจเนี่ยเขาเรียกผลิตภัณฑ์เนี่ยจะทำให้เราอยู่ในธุรกิจได้นานผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะดึงใจไว้ได้นะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเข้าใจสิ่งนี้ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยนะเหมือนสายใยเชื่อมความสัมพันธ์ที่ทำให้เราอยู่ในธุรกิจได้นะครับนี่คือข้อดีของการใช้ผลิตภัณฑ์ของนักธุรกิจนะครับอย่างง่ายๆที่ใช้ประจำเลยเนี่ยก็คือกาแฟ กาแฟข้อดีของกาแฟก็คือว่า มีสมุนไพรนะครับมีพันสมุนไพรเราได้กาแฟด้วยได้ สมุนไพรด้วยเราของเราอยู่แล้วเรารักในสิ่งของเราเราใช้ของเราเราก็ใช้อย่างนี้ได้ประโยชน์แน่นอนแล้วคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์กาแฟหมอเสงเนี่ย ถ้าทานต่อเนื่องเนี่ยจะรู้เลยว่าสุขภาพนี่จะดีตื่นเช้าจะกระปรี้กระเปร่านะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วตอนเช้าๆเนี่ยนะจะดีมากๆสำหรับกาแฟผสมสมุนไพรตราหมอเสงนะครับ นี่ทุกวันเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์นะครับกลุ่มที่2คือกลุ่มคนที่ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นกลุ่มคนไม่รู้จักเนี่ย เราจะใช้ทักษะเทคนิควิธีการแบบไหนกับกลุ่มคนที่2ที่ไม่รู้จักหลายคนนะครับไปออกตลาดตั้งบูธบ้างนะครับหรือ ไปเปิดเพจบ้างเปิดเว็บไซต์บ้างนะครับเปิด ไลน์แอดบ้างนะครับหรือทำอะไรต่างๆเพื่อหากลุ่มคนที่ไม่รู้จักนะครับเพราะกลุ่มคนไม่รู้จักเนี่ยมีทั่วโลกนะครับเยอะมาก ถ้าวันนี้เราจะออกตลาดตั้งบูธประเด็นแรกนะครับตั้งบูธหมายความว่าเราต้องมีความเข้าใจผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับอันประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือว่าถ้าเรา จะทำเพจหรือทำเฟซเพื่อที่จะหากลุ่มคนที่ไม่รู้จักเราก็ต้องมีวินัยนะครับวินัยหมายความว่าต้องมีเพจแล้วก็โพสต์เพจทุกวันแล้วก็มีทักษะมีความรู้ทางระบบ คอมพิวเตอร์โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาเพราะฉะนั้นเราย้อนกลับมาดูที่ตัวเราว่าเราจะหากลุ่มคนไม่รู้จักเพิ่มเนี่ย เราพัฒนา สิ่งเหล่านี้เพิ่มแล้วหรือยังนะครับวันนี้เราจะหากลุ่มคนไม่รู้จักในปริมาณที่มากขึ้นนะครับเราต้องทำสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้น นะครับนี่ประเด็น ที่หนึ่งนะอันนี้สำคัญนะครับและจะตอบโจทย์ได้ทันทีว่า วันนี้เนี่ยจะหาสมาชิกหมอเสงเพิ่มได้ยังไงที่ตั้งคำถามมานะครับ เพราะฉะนั้นพัฒนาเรื่องอะไรแล้วจะได้คนเพิ่มยังไงนะครับนอกจากทำเพจเฟซออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับ หรือพัฒนาทักษะตัวเองแล้วเนี่ยประเด็นหนึ่งก็คือว่าการทำ home sale นะครับ home sale ในยุคโควิดเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออก home sale เพราะว่าหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ก็มาเน้นเรื่องการออนไลน์แต่วันนี้โควิดเบาลงเราก็เริ่มที่จะ home sale ได้นะครับโดยวิธีการ save ตัวเองนะครับ home sale ก็คือว่าเราจะได้ใครเราจะได้คนที่เราไม่รู้จัก นะครับอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเรานะครับเพื่อนของเพื่อนเราเรารู้จักไหมเราไม่รู้จักเพื่อนของเพื่อนเราแต่เรารู้จักเพื่อนเราเราก็ขยายไปสู่เพื่อนของเพื่อนเรานะครับไปทำความรู้จักกับคนใหม่ที่เป็นเพื่อนของเพื่อนเรานะครับไปวิธีการ home sale home sale ก็คือลงไปที่บ้านก็พูดคุยผลิตภัณฑ์แผนการตลาดถ้า เพื่อนของเรานะครับสนใจเขาก็จะเชิญเราไปแล้วก็เพื่อนของเราก็จะชวนเพื่อน หรือญาติพี่น้องของเขาก็มานั่งฟังอันนี้เรียกว่าวิธีการ home sale นะครับ อันนี้จากเพื่อนของเพื่อนเราหนึ่งคนเราเริ่มรู้จัก แล้วเราจะต่อเพื่อนของเพื่อนเรายังไงแล้วก็วิธีการก็คือ home sale เพื่อนของเพื่อนเราก็จะเชิญเราไปเพื่อทำ home sale นะครับ home sale ในนี้คือคุยตามบ้านนะครับพูดคุยแผนผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งหลายตามปกตินะครับ ก็เราก็จะเริ่มรู้จัก เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเรานะขยับขยายไปเรื่อยถ้ากับตอนแรกเรารู้จักก็คือเพื่อนเราพอทำไปนะครับวิธีการทำก็คือทำไป home sale ไปเราก็จะรู้จักเป็นทอดที่1ทอดที่2เห็นไหมครับเราจะรู้จักคนวงที่1จะเป็นวงแรกนะครับวงที่1คือตัวเรา วงที่2นะครับ วงที่2คือ ญาติเพื่อน คนที่เรารู้จัก วงที่3นะครับใหญ่มากนะครับคือคนที่เราไม่รู้จัก จะสืบทอดไปนี่วิธีการนะครับ วิธีการที่จะสืบทอดไปคนวงที่3แล้วคนวงที่3นี่แหละที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ไม่มีใครนะครับในธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จด้วยคนวงที่2แต่ประสบความสำเร็จด้วยคนวงที่3เท่านั้นนะครับอันนี้จริงๆในระบบธุรกิจนะครับนอกจากการ home sale แล้วเนี่ยก็คือการ OP นะครับจัด OP ใหญ่ นะครับจัด OP ใหญ่หมายความว่าเราเป็นคนมีความสามารถมีศักยภาพมากพอแล้วเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการแจกการ์ดนัดประชุมนะครับนัดพูดคุยแล้วก็แจกแล้วก็จัด OP ใหญ่ OP ใหญ่เนี่ยก็จะมีคนอธิบายอันนี้ OP เนี่ยเราจะได้ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นธุรกิจเครือข่ายที่ขยายไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนโซ่ไม่มีปลายนะครับเป็นรูปแบบการตลาดที่น่าสนใจมากๆอย่างธุรกิจหมอเสงเนี่ยเป็นธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายและซื่อสัตย์สุจริตนะครับเพราะฉะนั้นเราทำได้ทุกคนมีโอกาสที่จะทำได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำได้เข้ามาแต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้ามาเรียนรู้พัฒนาว่าเครือข่ายคืออะไรนะครับหมอเสงคืออะไรยังไงนะครับการเรียนรู้และพัฒนาสำคัญเพราะการเรียนรู้พัฒนาคือทำให้เราไปต่อได้ OP เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้กลุ่มคนเนี่ยเป็นวิธีการนะครับเป็นการตอบคำถามว่าวันนี้เราจะหาสมาชิกเพิ่มได้อย่างไรตามกระบวนการนี้เลยนะครับแล้วได้สมาชิกเพิ่มแน่นอนนะครับทีนี้ ประเด็นที่สำคัญยิ่งกว่าการหาสมาชิกเพิ่ม หมายความว่าการหาความรู้เพิ่มให้กับตัวเองสำคัญมากๆนะครับวันนี้มีไลน์กลุ่มหมอเสงเนี่ยคือ MSO Fighting ของหมอเสงเนี่ยในช่วงโควิดก็จะเป็นผอ.กิติชัยเนี่ยนะครับที่จะดูแลMSO แล้วก็มีคณะ ผู้บริหารของฉัตรเพชรอาจารย์วิจิตรแล้วก็มีหลายท่านนะครับที่ดูแล ไลน์อันนี้นะครับ ซึ่งไลน์นี้เราก็เชิญทุกคนเข้าร่วมกลุ่มได้นะลองเข้าไปดูศึกษาหาความรู้ก็จะพบกับฉัตรเพชรทุก 6 โมงเย็นนี่อันที่1อันที่2ก็คือระบบหมอเสง Thailand System นะครับใน Facebook เราก็เข้าร่วมกลุ่มแล้วก็เรียนรู้นะครับซึ่งจะมีอาจารย์วรกิจนะพอนกพอหนุ่มนะครับซึ่งคอยดูแล้วก็กับคณะผู้บริหารของบริษัทก็คอยดูระบบอันนี้อยู่เราก็เข้าไปสู่กระบวนการเรียนรู้พัฒนาเรียกว่าสิ่งสำคัญนะครับหาความรู้เพิ่มหรือหลายกลุ่มหรือ ไปคุยกับจัดเพชรโดยตรง หรือจะใช้วิธีการแบบไหนก็แล้วแต่จะอ่านหนังสืออ่านเพิ่ม อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ นี่คือประเด็นสำคัญนะครับ ตัวเราต้องหาความรู้เพิ่มนะครับ ก่อนที่จะหาสมาชิกเพิ่มนะครับ อันนี้ได้คำตอบนะครับว่า จะหาสมาชิกเพิ่มได้ยังไง เมื่อมีความรู้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องเพิ่มคือทักษะ ทักษะเนี่ยไม่ได้เกิดจากการนั่งอ่านหนังสือไปถามครูอาจารย์หรือถามจัดเพชรหรือถามใคร แต่ทักษะอันเนี้ย จะเกิดต่อเมื่อเราลงมือทำนะครับ ลงมือทำเมื่อไหร่ทักษะจะเกิดขึ้นทันทีนะครับ เริ่มจากเคสที่ 1 เคสที่ 2 เคสที่ 3 เคสที่ 4 ไปเรื่อยๆ แล้วทักษะ จะเริ่มมากขึ้น เมื่อทักษะมากขึ้นเป็นไงครับ เกิดความชำนาญ เมื่อเกิดความชำนาญ นี่แหละก็จะกลายเป็นมืออาชีพในที่สุด และจะคุยกับใครก็ได้ เมื่อเราเกิดทักษะเกิดความชำนาญแล้วเนี่ย คำถามที่ว่าจะพูดยังไงเนี่ยจะหายไปทันที เพราะวันนั้นท่านจะพูดได้แล้ว เพราะวันนั้นจะพูดเป็นแล้วนะครับ ให้ประเด็นว่าจะพูดยังไงนี่ก็จะหายไปอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมานะครับคำถามที่ถามทำยังไงให้เขาเชื่อถือเราและตกลงที่จะไปกับเรานะครับคำถามข้อนี้นะครับคำถามข้อนี้ก็คือว่าที่จะให้เขาเชื่อถือเราเหมือนที่ผมคุยตั้งแต่ตอนแรกอดีตที่ผ่านมานะครับ มันเป็นบทพิสูจน์เราเพราะฉะนั้นอดีตในที่นี้ก็จะเอาแค่ว่าปัจจุบันเนี่ย ทำปัจจุบันวันนี้เราตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจหมอเสงนะครับ เราทำปัจจุบันในธุรกิจหมอเสงเนี่ยให้เกิดความเชื่อถือนะครับ ให้เกิดความเชื่อถือหมายความว่าพอทำปัจจุบันเสร็จพรุ่งนี้ นะครับ ปัจจุบันก็จะกลายเป็นอดีตทันที เมื่อถึงพรุ่งนี้ เมื่อ ปัจจุบันกลายเป็นอดีต ความเชื่อสะสม ก้อนความเชื่อถือเยอะขึ้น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 นะครับ สะสมก้อนความเชื่อถือเยอะขึ้นเยอะขึ้น สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเชื่อถือท่านเองนะครับ ความเชื่อถือจะไม่เกิดขึ้น ในวันสองวันหรือแค่เห็นหน้ากันแวบเดียวนะครับ บางทีเนี่ยระบบการตีอัพที่บริษัทสอนหรือที่สอนเนี่ยดีมากๆนะครับ แต่เชื่อไหมบางคนเนี่ย ไปค้นประวัติเฮ้ยชื่ออะไรชื่ออาจารย์ Narong เหรอเป็นอาจารย์จริงเปล่า เป็นครูจริงเปล่าก็ไปค้นชื่ออะไรอาจารย์ Narong Kongdee เอาไปค้นชื่อไปเสิร์ชหาอะไรเยอะแยะมากมาย ก่อนที่จะเชื่อถือนะครับ ก่อนที่จะ เขาเรียกว่าเขาต้องมีความรู้ก่อนนะ บางคนไม่ได้เชื่อถือโดยไม่รู้นะครับ คือไม่ต้องรู้ว่าใครเป็นใครนะครับ แล้วก็เชื่อถือเลย อันนี้น้อยมากนะครับ มีนะครับ แต่ว่าน้อยมาก คนโดยมากเนี่ย จะต้องรู้ก่อน ว่าเป็นใครมาจากไหนจริงไหมก่อนที่จะเชื่อถือนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่อยๆสร้างความเชื่อถือของเรานะครับ ให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อถือของเราเนี่ย เขาเกิดจากการเรามีองค์ความรู้เปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากพอนะครับเมื่อเรามีความน่าเชื่อถือมากพอเขาจะตกลงไปกับเรานะครับวันนี้เหมือนเรา รู้จักพระอาจารย์เกจิดังๆจากคนนู้นคนนี้บอกนะครับเสร็จแล้วเราก็เชื่อเขาพอไปดูพอเห็นปั๊บประทับใจนะครับพอประทับใจเสร็จเราเข้าไปเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครบอกแล้วเขาเรียกเพราะอะไรเพราะเราศรัทธาและเชื่อถือเราไปเองเลยอยู่ที่ไหนเราก็ไปเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยนะครับคนเนี่ยจะมาหาเราเองเหมือนกันนะครับกลุ่มเป้าหมายคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกไปกับใครก็ได้อาจจะไม่ใช่เราก็ได้ไปกับบางทีเราชวนก็ไม่ไปกับเราก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ถึงไม่ได้ไปกับเราแต่เขาก็ต้องไปเจอหมอเสงนะครับที่บริษัทเพราะฉะนั้นหมอเสงเดียวกันบริษัทเดียวกันไม่เป็นไรนะครับจะไปกับใครก็ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องพัฒนาตัวเองเราเพิ่มเติมความรู้ความสามารถของตัวเองเรามี ความรู้อะไรแล้วเราจะได้คนเพิ่มเองโดยธรรมชาตินะครับไม่มีธุรกิจเครือข่าย 3 4 5 วันรวยหรือเดือน 2 เดือนเข้ามาทำ 4 5 เดือนแล้วรวยนะครับผมอยู่ในระบบธุรกิจเนี่ยผมก็จะรู้ว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช้คำพูดแบบนี้กับใครนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องพูดกับเขาเนี่ยคือพูดความจริง นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องพูดกับเขาคือพูดความจริงความจริงในที่นี้หมายความว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยช่วยเรื่องไหนแล้วช่วยได้จริงๆไหม ช่วยได้จริงไหม ถ้าจริงตามนั้นครับ 2. แผนการตลาดหมอเสงเนี่ยจ่ายแบบไหนจ่ายจริงๆไหมจ่ายรูปแบบการตลาด 1 2 3 4 5 ตามนี้ไหมตามนี้จริงเอาตามนี้ครับพูดความจริงนะครับเอาแค่ความจริงนะครับส่วนไอ้เกินปีเดียวรวยอะไรนะหรือว่าไอ้ที่เกินไปเนี่ย ปีเดียวรวย6เดือนเดียวรวยเนี่ยแต่ถ้า2เดือน3เดือนเนี่ยอาจจะได้แสน200,000ขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคนอันนี้ไม่เสมอไปไม่ใช่ว่าคนนี้นะครับทำได้6เดือนขึ้นโกคือหมายความว่ามีรายได้ 100,000 บาทอีกคนหนึ่งจะมาทำได้6เดือนขึ้นโกไม่เหมือนกันนะครับบางทีบางคนอาจจะ3เดือนก็ได้ นะครับบางคนอาจจะปีหนึ่งก็ได้ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความรู้ทักษะความสามารถความชำนาญ วันนี้ก็ตอบคำถามนะครับเคลียร์นะครับวันนี้ตอบคำถามพี่โคมลนะครับก็ไลน์มาถามนะครับแล้วก็ ส่งข้อความมาทางเพจนะครับอันนี้ก็ดีใจนะครับวันนี้ในช่วงโควิดเราก็ยังไม่ได้ประชุมกันเพิ่งประชุมที่บ้านไป รอบ2รอบนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ประชุมแต่ตอนนี้เนี่ยคือคุณหมอก็เปิดตรวจปกติตรวจแม้เฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับแล้วก็เริ่มบ่ายโมงใครต้องการจะตรวจสุขภาพกับหมอเสงก็จองบัตรคิวนะครับจองบัตรคิวมาได้นะครับ อาจจะหรือจะในเครือทีมงานสุพรรณบุรีหรือในที่ไหนก็แล้วแต่นะครับต้องการจะตรวจสุขภาพจองบัตรคิวมาได้จะจองให้ท่านก่อนได้นะครับแล้วก็ปรึกษาได้นะครับยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีที่จะช่วยทีมงานทุกท่านนะครับ